อัปเดตประกาศฉบับล่าสุดฉบับที่ 6 เรื่องหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงมาดูกันเลยว่าจังหวัดไหนจะได้รับผลกระทบ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่แอดมินหยิบข่าวสารเรื่องพยากรณ์อากาศ มาฝากพี่ๆน้องๆกัน เมื่อเวลาตี 1ของวันนี้ 26 กันยายน 66 พายุดีเปรสชันได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้วบริเวณเมืองดานังประเทศเวียดนาม คาดว่าจะเคลื่อนตามแนวมรสุมที่พาดผ่านประเทศไทยตอนบน ในช่วงวันที่ 26 ถึง 29 กันยายน 66 ลักษณะเช่นนี้ส่งผลให้ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง กรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่ กับมีฝนตกหนักมากบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทย ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และลมกระโชกแรงบางแห่ง ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงค่ะ สำหรับจังหวัดที่จะต้องระมัดระวังเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากในวันนี้ 26 กันยายน 66 ภาคเหนือได้แก่อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคอีสานได้แก่เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มุกดาหาร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางได้แก่นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี กรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออกได้แก่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ได้แก่ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล สำหรับวันนี้แอดมินอัปเดตให้ฟังวันเท่านี้ก่อนนะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้เดี๋ยวแอดมินอัปเดตให้ฟังอีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนยังไงระมัดระวังกันด้วยไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ